บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสีสตังเอกังสมยังพระควาระเกสุวิหารติกับ,บินลวัตุสิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคณนะัทิงปัญจมัตเตหิพิขุสติสเเหิทัพพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาท,ทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะฐันิปฏิตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอัตโขจตุน,นังสุท,ทาวาสะกายิกานังเทวานังอตตะทะโอมสิอายังโข พระวาสัจเจกสุวิหารติกับปีละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิขุสังเคนะสัตติงปัญจมตเตหิพิกขุสเตหิตับเพหวะอรหันเตหิทัศหิจารกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะยำนูนะมยำปีเยนะพระควาเตโนปสังกเมยามะอุปังสังกมิตวาพระควาโตสันติกีปจจกคาถาพาเถยยามาติอัตโคตาเทวตา เสยยะถาปินามะอระวาปุริโสสมัมมชิตังวาพาหังภาษาเลยยะปาษาลิตังวาพาหังสามิจเชยยะเอวะมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระคัมภีโตภุระโตปาตระหังสุอัตโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุอกัมันตังทิตาโขอ,อกา เทวตาพระควาโตสันติกีมังคาทาังอภาษิมหาสมโยปาวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะลับปราชิต,ตะสังคันติอัสขูอปราเทวตาพระควาโตสันติกีมังคาทาังอภาษิตัตตราพิขวูสมาหังสุจิตตังอัตโนปุชุกรรมกังสุ สาราธีบะเนตานิคะฮีตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโขปราเทวตาปะขาวโตวสันติกีมังคาสาังอภาษสิเีตวาขีรังเีตวาประลีคังอินทขีรังโอหัจจะไม่มีชาเตจรันติสุทาวิมลา,าตักขมุมต,ต,ตาสุธันตาสุสุนาคาติ อัตโขวปราเทวตาพระควโตสันติเกมังคาถังอภาติเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตขมิสสันติปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปารีปูเลสันติติอัตโขพะควาพิขุอามันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหตุโหน สนันติปติตาโหติสถานขตังทัศนายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิคเวอเหิสุงอติตามัทฐานังอรหันโตสมมาสรมพุทธ,ธาตีธรรมปีพระวันตานางเอตตาพระมาเยวะเทวตาสันติปติตาอาหิสุงเสยญาทาิปิไมยหังเอตระหิจะเอตระหิเยปิเตพิคเ,เวพวิสันติอานาคะตามัฏทานัง อรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตะประมายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมยหังเอตระหิอาจิกิตสามิพิกเวเทวะกายานังนามานิกิตยิตสามิพิกเวเทวะกายานังนามานิเทศิตส,สามิพิกเวเทวะกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกัง มานาสีกโรทะอาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระคัมภโตปัจจันโสสุงพระควาเอตะเทโวจะต <c oughs> <c oughs> ีโลกะมรุตกะสามิยัตถภูม,มาตทัทธิตาเยสิตาสิริขับพลังปะหิตตาสมาหิตา ภูถูสีหาวะสัตรีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโภธาตมณะสาสุทธาวิปะสันณมะนาวิลาพินโยปัจจสเตยัตวาวณีกปิละวัทเวอโตตมันตยิสัทธาสาวะเกศาสนีรตีเทวกายาพิกันตาเทวิชานาถาพิกโบเจจอาตาปมะกรุงสุตตวาพุทธะสาสนัง ตสัมปาตุระหูยานังอมนุษย์ศาสนทัศนังอปีเกตมทักขุงสหัสสังอัตสัตริงสตังอีเกสหัสสานังอมนุษย์สานมัถสูงอปีเกนันตะมทักขุงที่สาสภาพุตาอหูตันจะสพังอภิญญายะพระวิคิตวานจักขุมาตตัวมันตยีสัทธาสาว สาวกีสาวตนโรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโคโวยีโวหังกิตยิยสสามิกิราหิอุปอนุปุพ,พโสตะตะสหัต,ส,ต,ส,ตสาวิยขขาภุมมากาปิลวัฒกาอาธิอิธิมันโตชุติมันโตวันวนวันโตยาสัตสตินโนโมทามนาพภิกรรม,มุงพิโคนางสวิติวนังจะสาหัตสา เหมวตายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะตัติโนโมทะมนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวันังสาตาคีราติสหัสสายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะตัดติโนโมทะมนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสหัสสายักขานันตะวันนิโน อิท oh. <we> ี่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะัดจิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงมนังเวสามิตาปัญจสตาะขานานันตะวนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะตัดจิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงมนังกุมพิโรราชาะฮิโกเวปุตรัษสะนิเวสนังพินโยนังสาัาสหัสสังยขานังปายิลุปาสติกุมพิโรราชาะฮโกโซปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจาที่สังราชาทตารตโตภาษาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสติโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังทักกีนันจะที่สังราชาวิรุโหตปทาสติคุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันตชุติมันตวันณวันตยะัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางปัชิมันจะที่สังราชาทิ่ดูปโคปัสตาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะตัสสิโสปุตตาปีตัสสะผ้าโวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันตวันณวันตยะัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนางอุนตะรันจะที่สังราชาคูเวโรตับตาสติยัคขานังอธิปติ หาราชายัสสัสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตัวชุติมันตววันณนวันตัวยัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิคูนางสมิติงวนางปุริมะทิสังท่าตาลโธทัาขีเนนาวิลุหะโกปัชชีเมนาวิลุปะโขกุเวโลภุตะรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสา ทัตละมานาอัททังสุวัน,นีกาปิลวัทเวเตสังมายาวินนทาสาอาคูวัจจานิกาสัทธามายาอุเตนทุเมเตนคุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนธรรมาเสตโทจะกินโนคันตุนิคันตุจะปานาโทภูปะมันโยจะเทวะสุโตจะมาตริตจิตาเสโนจะคันทัโพโธ ลยาชาชโนสัสโูอาครูปรจัตสิโขเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพ,พาสหรา,าชุภิมุธมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังอาฐาคูนาสภานาคาเวสาราสห์ันชากากมพระรัต สตาราอาคูปายาคาสหญยาติพิยามุนาสตตารัตจะอาะคูนาคายาสติโนเฮราวันโนมหานาโคโตูปาคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาอารันติทิพาธิชาวิปักทิพาธิชาปักขีวิสุทธวิสุทธาจักขวูวีหายาสาตะวีวีสาวีหายาสาตีวะณนะ มัชฌปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภัตตตทาอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสินะหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุทธังจิตาวิชิละหัตเถนะสม,มุทัง ปะสุราสิตาอาตาโรวาสะพัเสเตเตอิทิมันโตยะสัติโนการะกัญชามหาพิศมาปะสุราทานะวีคษาวีปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมมจีสหะสะตันจะพระริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในยะหิตวาระลิงเสนังราหุพัทธ ผู้ปาขามุงสามาโยธานิพัันเตพิคูนางสามิติงวะนังอปูจะเทวาปัวีจเตชิชว,วายโยตถาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสมมจะยาศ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 าัสติสาสหะเมตตากะุณากายิกาอาคูเทวะญาติสติโน อาเสรีทธากายยาตเพนนานันตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสติโนโมทะมานาบิกามุงพิกูนังสมิติงวนังเวณทูจะเทวาสหะลีจะอาสะมาจะทุเวยะมาจันทัสูป,ปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักิตาสุริยัตสูสป,ปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตาลักขาตานิปุรักกิตวาอาคูมันทะวะ ลาหากามะสูนังวาสบูเศโถสักูปาคะปุรินทะโททเศเติสสากายาตเีนาน,านันตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาตสินโนมุทะมานาพิกามุงพิคูนังไมิติวันังอาทาคูสาภูเทวาจระมักขิสิขาลิวะอาริถะกาจารุชาจะภูม,มาปุพพานิภาสิโนวะลูนา สหธรรม,มาจะอจ,จุตาจะอเนชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสเะวะเนสินโนทเสเตีทศากายาสภีนันต์จากวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะัศนโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนางสม,มิติงวะนังสมานามหาสมานา อานุษาอานุสุตมาคิตาปทูศิกาอาคูอาคูปทูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวานสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาตัตสิโนท่าเสเตสัตถา,ากายาตภีนานันตะวัน,นิโนอทนิทิมตชุติมตวันนะวันตยญัตัดสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนัง ทุกากระลุมมหาอนุณาอาคูวีฆาณสาสหะอุทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาละขชามิสกาจะยะสัตติโนทะนะยังอาคาอชุณโนโยทิสาอภิรัตสติท่าเศรษฐีทัศกายาสปีนานันตะว,วน,นิโนอิทิมันโตฮุตติมันโตว,วันนว,วันโตยะัตติโนโมทะามานาภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวะนัง เคมียาตุอิตายามากัตทะคาจะยะสัตสิโนสัมพิตะพาสัมพิจการามะเจถาโชตินามาจะอาสาวานิม,มานารติโนอาคูอาทาคูปะระนิม,มิตาสศิธีสัทา,สสากายาตะพีนานันตะวัน,นิโนอิทิมนโตชุติมัต,มตัววันะวันตัวยะสัตสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนังจะมิติงวะนัง ตเท,เท,เ,ทเทวะนิกายาสัพเพนนันตว,วนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยทัศิสาสหาะอวุฒธ,ธะชาติมัชชีรังโอคะตินนะมะนาสวังทกักเคโมคะละละตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาประมาโตจะตอุตตาอิทิมาโตสหะ สันนังกุมาโรติสโสจะสโสปาคะสมิติงวนังสหัสสพรรมมโรกานังม,ม,ม,มหาพรม,มมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัเศถษฐะอิสระอาคูปจจกะวะสาวัติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต ตจาสเพอภิก ja ันเตสินเททีเวสภัมเกมามาราสีนาอภิการมิปันสะกันนาหัสสะมันทิยังเอทะกันนาหัตทะพันทัตถะลาเชณะพันธามัตถุโวสัมันตาปาริวาเลทะมาโวมุนจิตทะโคจินังอิติทัตถะมหาเสโนกันนาหะเสนัง เีสัยิปานินาตะละมาหันจับสระรังกะตะวานะพีะระวังยะถาอาวุสโกมีโคธนยันโตตวิจุโกทถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอา,ายังวเสตันจะสับพังอภิญญายะปะวัคคิตวานาจักขุมาตตัวอมตยิสัททา สาวกีสาสนระเตมารสีนาอภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเตจะาตประมัก,กลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตะราเคหิปากามุงเนสังโลมมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพระยาติตายาสัติโนโมทันติสหโอเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ